โอเค เอาทดสอบที่นี่ครับ ทดสอบน้ำเพิงแท้น้ำเพิงปลอม
นี่ครับ
เออ
ถ้าเป็นน้ำผึ้งปลอมมันสิซึมลง
อืม
มันสิซึม ลงไปคือจั่งน้ำ
เราทดสอบกันให้เห็นเห็นเลยนะครับว่าของจริงหรือของเจนะครับ อืมขีดบ่ติดนี่เป็นน้ำไฟจวดหรือเป็นน้ำน้ำผึ้งเนี่ย ช่วงนี้น้ำผึ้งราคาแพงนะครับ โอ้ยนะครับติดจังซี่แสดงว่าของแท้ป่ะนี่
ครับใหม่อยู่ครับ
ของปลอมนี่ก็ติดด้วยกันป่ะ
ของปลอมนี่สิเปียกไปเลยครับ เพราะว่ามีน้ำผสม
บ่เอาใส่เปียกบักเอามานี่ด้วยมานี่ด้วยใส่เปียกบักแตงโมขีดด้วยนี่
เออเออใช่น้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าใส่
น้ำเปล่าใส่
บ่นี่ใส่เปียกบักแตงโมเออนี่ลองลองมึงดูลองมึงดูบ่บ่ต้องอันนี้บ่ต้องแล้วเอานี่ขีด
มันว่าหันเปียกเลยครับ
เออขีดเบิ่งดู อ๋อนี่ครับมันมีน้ำมันที่เป็นควนๆใหม่บ่เบิดจังซี่อืม
ใหม่บ่เบิดใหม่บ่เบิด อืมอันนี้น้ำผึ้ง
อืม
อันน้ำผึ้งลองเบิ่งเถอะ
อืม
มันมีลูก
โอ้ยจากไทยท่านบ่ท่านอ๋อมันซึมอันนี้โยนบ่
อันนี้ถือน้ำฝนเหมือนกัน
อ๋อบ่อิหยังสึกน้ำฝน
มันก็ไม่รั่วไม่ใช่เหรอ
ทิชชู่อะ
เช็ดชู
มันก็ไม่รั่วอ๋อรั่วอยู่
เห็นเขาเอาทดสอบเพื่อกันเด้ทิชชู่นี่
รั่วอยู่
สรุปแล้วมันซึมเข้าทิชชู่บ่
มันสิ มันก็ซึมครับ แต่ว่ามันมันสิบ่ถ้าถ้าเป็นน้ำเปล่ามันมันสิเป็นวงใหญ่เลยครับ ถ้าเป็นน้ำเปล่า
อืมอืมอืม
ลองเอาน้ำเปล่ากับน้ำผึ้งหยอด น้ำน้ำเปล่าผสมน้ำผึ้งหยอด
โอเค ซ้ำนี่แหละคลิปมันสิโดนบ่หยังดอก <laughs>